ตามด้วยองุ่นหน่อยนะองุ่น อืมวู้ สะสิเอสเอสน้ำพริกผัดหมู <laughs> ของมันอร่อยเลยต้องสั่งซ้ำอ่ะ ทุกคนก็หวาวุ่นกันเลยทีเดียว <laughs> กินทีไรก็ประทับใจเหมือนเดิม เปิดมือนะเพื่อนๆ อืม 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 เจ็บ ใครสนใจอยากลองชิม กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผม ของดีบอกต่อ ตอนนี้มีส่วนลดเยอะมาก บางคนกดได้หนึ่งบาท บางคนกดได้สองบาท ตะกร้าได้เลยนะครับ ตามด้วยองุ่นหน่อยนะองุ่น อืม องุ่น ว้าว อร่อย